เรื่องนี้ก็น่าสนใจให้ดูภาพจุดเกิดเหตุก่อนแถวถนนเลียบคลองแอล หนึ่งขีดสอง ตำบล คลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีคุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นการยิงกันตายศพที่เจอเนี่ยก็คือศพของคุณอานันดาใช่ไหม
ค่ะ
ตัวของอานันดาหรือว่าลีฟ คือตัวของอานันดาเองเนี่ยโดนยิงแสกกลางหน้าผากแล้วตอนแรกคืออะไรรู้ป่ะคดีเนี่ยที่มันดูเหมือนกับเป็นปริศนาตอนแรกเลยบรรดาเพื่อนๆที่ไปด้วยกันบอกว่าขับรถกันมามอเตอร์ไซค์สองคันสี่คนอยู่ๆมีรถกระบะขับแซงแล้วเหมือนกับเขาอ้างว่ามีเรื่องปาดกันมาก่อน
อืม ค่ะ
พอกระบะจอดปุ๊บหลังจากนั้นคนในกระบะเป็นไอ้โม่งกรูลงมานะฮะฟังดีๆนะแล้วเรื่องนี้มันแปลกมาก ประเด็นก็คือพอไอ้โม่งบุกลงมาพยายามไล่แทงทั้งสี่คนและหลังจากนั้นก็ไล่ยิงคนที่หนีไม่รอดก็คือลีฟนะฮะลีฟหนีไม่รอดแล้วถูกยิงซึ่งเพื่อนคนนี้เนี่ยมีเสียงเมื่อคืนนี้ด้วยเดี๋ยวอยากให้ฟังเสียงหน่อยของเมื่อคืนวรวัฒน์วรวัฒน์บอกเลยว่าคนจะลงจากรถกระบะแปดคนแล้วกลูกันเข้ามาหลังจากนั้นทั้งเอามีดแทงและเอาปืนยิงและเอาระเบิดปาลงพื้นตัวเองเกือบโดนแทงด้วยแต่วิ่งหนีเข้าไปในป่าเลยรอบและได้ยินเสียงปืนสองนัดหลังจากเสียงปืนสงบวิ่งออกมาปรากฏเพื่อนถูกยิงแสกหน้าตายแล้วนี่คือเมื่อคืนนะและเดี๋ยวบอกว่าเรื่องนี้สุดท้ายมันแปลก
เหมือนส่งของ
สี
ตอนเดียวตู้ทึบมีประมาณกี่คน
ใช่ โหน่าจะเกินสิบอ่ะเพราะว่าเขาคน
อ๋อมีคนนั่งหลังด้วยเหรอ
คนคนคนซ้อนคนนั่งข้างคนขับอะ
ติด
ตู้
เขาลงรถมาแล้วเขา
ตู้ทึบคือตู้ทึบแบบไหนตู้ทึบตู้ทึบแบบแคลรี่บอยหรือว่าตู้
กระบะ
เป็นเหมือนใช่ใช่เหมือนแครี่บอย
ทึบแบบ แคลรี่บอยใช่ไหม
ใช่เขาลงมาเปิดเปิดกรข้างหลังแล้วเขาเปิดมาเพื่อนเขาโดดลงมาใส่
แคลรี่เอาดีๆแคลรี่บอยมันจะเป็นดำดำ ดำทั้งรถ
มัน มันเป็น
หรือว่าเป็นตู้แบบเป็นสีสีเงินส่งของใช่ไหม
เหมือนเหมือนส่งของอะพี่ ใช่ใช่พี่
เป็นกระจกหรือว่าเป็นอะไร
เป็นเป็น
ชมครับคือเพื่อนคนตายเนี่ยเล่าเล่าแปลกๆเหมือนตำรวจก็สงสัยบอกเอาดีๆกระบะหรือเป็นรถตู้คือเหมือนในหนังเลยนะถ้าเพื่อนเล่าเนี่ยคือเปิดหลังรถตู้เสร็จแล้วกูปับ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 ลงมาคำถามคือแล้วเจ็ดคนจะลุมมาฆ่าพวกเองเนี่ยเพราะอะไรซึ่งเพื่อนบอกว่าน่าจะมาจากเรื่องการขับรถ
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายกลับมาตรงนี้ฮะ คุณผู้ชมครับ ความมันมาแตกตอนไหนรู้ไหมฮะตำรวจเค้นหมดเลยหลังจากน้องรีฟตายจากการสอบถามคุณปาวรัตน์หรือว่าน้องเวฟใช่ไหม
ค่ะ
ยอมรับเนี่ยนะครับว่าจริงๆแล้วมีการนัดขายปืนกันถูกไหมครับบี
ใช่ค่ะคือ
และการขายปืนกันครั้งนี้ตัวของบังริฟเอาปืนติดตัวไปด้วย
อืม
พอกลุ่มคนร้ายมาถึงเห็นบอกว่าน่าจะมีการหวังจะชิงปืน
ค่ะ
ก็เลยมีการยิงกันเกิดขึ้นและบังริฟคนตายเป็นคนชวนเพื่อนไปยังจุดเกิดเหตุเพราะบังริฟบอกว่าเคยซื้อขายปืนมาแล้วมั่นใจได้ชัวร์ครั้งนี้ส่งปืนจะไม่มีปัญหาสุดท้ายพอมาถึงคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าเมื่อบังริฟจอดมอเตอร์ไซค์ คนในกระบะตู้ทึบวิ่งลงมาแล้วยิงทันทีสองนัดและปาระเบิดซึ่งทางด้านแฟนสาวเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็คือทางด้านน้องลลิตาลลิตาก็ยืนยันว่าก่อนหน้านี้บังลิฟเคยบอกว่าตัวเองเนี่ยเคยเหมือนกับว่ามีการซื้อขายปืนกันมาแล้วและตอนที่ได้ปืนกระบอกนี้มาเอาไปเก็บไว้ที่บ้านเพื่อนก่อนจะมีการนัดขายแต่อยู่ๆคนมาซื้อเปิดกระบะแล้วยิงพวกเขาแล้วก็เอาปืนไป
ก็คุยอยู่ว่าวันนี้จะมีทหารมันหนีมามาซื้อพี่แต่บอกว่าคนนี้พี่สนิทบอกว่าเคยซื้อกันหลายรอบแล้ว
มีทหารหนีมา
ใช่
ใช่ไหม จะมาซื้อปืน
ใช่
กับ ลิฟ
ดีครับ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วเขาบอกไหมว่าซื้อกันมาหลายรอบแล้ว
บอกครับ
ไอ้ลิฟบอก
ใช่บอกว่าพี่ซื้อมาหลายรอบแล้วแล้วผมก็ถามว่าชัวร์ไหมพี่ผมกลัวมันบิด
อืม อ่า
ผมเขาบอกว่าชัวร์น้อง
อ่า
ไม่บิด พูดแค่นี้
แล้วไอ้ลิฟได้บอกไหมว่าวันนี้เอาปืนอะไรมาขาย
ไม่ได้บอกเขาบอกว่าพี่แค่เอามาส่งเฉย
อ่ะฟังเสียงลลิตาแฟนสาวต่อเลยนะฮะที่บอกว่าพอได้ปืนมาเสร็จก่อนจะเอามาส่งเนี่ยแล้วโดนฆ่าตายเนี่ยเอาปืนไปเก็บไว้ที่บ้านเพื่อนก่อนหนึ่งอาทิตย์มีเสียงลลิตาแฟนสาวด้วยนะฮะลองฟังดูฮะ
เชื่อใจเขาใช่ไหม แล้วมันเลยก็พูดว่าเชื่อใจเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นมันจะมาเอามันจะเอาลูกของมันมาลองเองหนูก็บอกว่าแล้วแต่แล้วน้องก็ทิ้งหายไปชั่วโมงหนึ่งแล้วก็โทรกลับมาหาหนูหนูก็รับสายแล้วเธอสงสัยเลยว่าหนูพิมพ์ไม่ได้ก็ต้อง ต้องโทรแล้วเพราะว่ามันล็อกแล้วเวลามันล็อกมันทำอะไรไม่ได้น้องก็บอกว่า ผมกำลังจะไปแก้วแล้วเดี๋ยวถึงแล้วจะโทรหามันก็โทรมามันก็ถึงหนูก็
คุณผู้ชมครับล่าสุดหลังจากเกิดเรื่องนะครับเขาได้มีการนำศพน้องบังรีไปฝังตามพิธีศาสนาส่วนผู้กำกับสภ.คลองหลวงเองเนี่ยนะครับก็ได้บอกว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการติดตามจับกุมตัวคนร้ายส่วนสาเหตุเนี่ยก็แน่นอนทิศทางของคดีคือการซื้อขายอาวุธปืนแล้วเกิดการหักหลังกันเนี่ยนะฮะโดยวันนี้เองเนี่ยตอนที่ผู้สื่อข่าวลงไปดูจุดเกิดเหตุเนี่ยเดี๋ยวลองเทียบกับจุดเกิดเหตุหน่อยก็ได้นะฮะเห็นบอกว่าถ้าตอนกลางคืนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมืดและในจุดนี้หลังจากที่บังลิฟถูกฆ่าตายตำรวจก็มีการกันพื้นที่เอาไว้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะโดยทางรปภ.ที่อยู่ในโซนแถวนี้คุณผู้ชมฮะเขาก็เล่าให้ฟังเหมือนกันก็คือคุณสุนทรใช่ไหมบี
คุณสุนทรเล่าให้ฟังค่ะว่าตอนช่วงเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาหนึ่งนัดแต่ว่าหลังจากนั้นไม่ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายอะไรกันเลยก็คิดว่าวัยรุ่นเนี่ยน่าจะมาลองปืนกันเพราะว่าตรงนี้มันเป็นทางเปลี่ยวส่วนใหญ่ก็จะมีวัยรุ่นชอบมายิงปืนกันอยู่แล้วหลังจากนั้นไม่นานมีรถกู้ภัยขับเข้ามาในพื้นที่ก็เลยรู้ค่ะว่ามีคนถูกยิง
มันก็เยอะเหมือนกันนะนะ
เออ
งูนะ เสียงมันค่อย
ค่ะ
มันโดนคนมันเสียงค่อยฮะ
เออ
เพราะว่าธรรมดาเนี่ยไอ้ตรงนั้นมันมันที่ทดลองปืนกันอยู่แล้วประจำอ่ะวัยรุ่นอ่ะ
อ๋อวัยรุ่นก็คือมายิงปืน
อ่า
เล่นอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
มา ประจำอะตรงนั้นอ่ะ
อืมคือจะได้ยินเสียงปืนประจำอยู่แล้วเหรอคะ
อ่าประจำ
เออแล้วเมื่อ
ก็ว่ามันประจำเนี่ย
เออค่ะ
ก็ถึงไม่ออกไปดู
เออ
พอเห็นปอมาแล้วปอยตึงอ่ะ
คุณผู้
ก็ถึงได้
อ๋อ
ชมครับทั้งหมดนี้เดี๋ยวตำรวจเองยังไม่สามารถจับกุมตัวคนร้ายได้เข้าใจว่าเดี๋ยวคงจะต้องสอบปากคำเพื่อนนะฮะเพราะเพื่อนเอาจริงไอ้โม่งที่เพื่อนบอกอาจจะไม่ได้ใส่หน้ากากไอ้โม่งก็ได้นะฮะเพียงแต่ว่าเพื่อนอาจยังพูดไม่หมดนะฮะในคดีนี้ซื้อขายปืนกันเพราะถ้าพูดกันตามตรงเพื่อนอาจจะกลัวหรือเปล่าถ้าพูดเยอะตัวเองอาจจะซวยด้วยไหมเพราะไปอยู่ในช่วงเวลาขายปืนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ